ครับ สวัสดีครับ พบกันครับกับ ssc-services ดอท Diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของตู้เย็นอินเวอร์เตอร์กันหน่อย แต่ว่าเป็นเรื่องของการทดสอบนะครับว่า อาการที่เสียของตู้เนี่ยมันเกิดจากแผง หรือว่าเกิดจากตัวคอมเพรสเซอร์เองนะครับ โดยเราจะใช้เครื่องมือที่มีขายทั่วๆไปนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะรู้จักกันดี นั่นก็คือตัว test เฟสนะครับ ที่เขาเรียกว่า Phase Indicator นะครับสำหรับ test ว่าบอร์ดเนี่ยมี สาม เฟสออกมาไหมที่ output ที่จะจ่ายไปให้กับคอมเพรสเซอร์แบบอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว test คอมเพรสเซอร์นะครับว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานได้หรือไม่ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะทดสอบเรื่องเกี่ยวกับบอร์ดก่อนนะครับ หรือแผงก่อนนะว่าถ้าเราใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เจ้า Phase Indicator เนี่ยซึ่งมีขายนะครับ ราคาก็ไม่น่าจะแพงมาก ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ราวๆสี่ร้อยหกสิบ บาทนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด รูปร่างหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เวลาเราใช้เราก็จะเอาหัวเนี่ยซึ่งสามารถที่จะใส่ปากคีบได้ ไปจับที่ซ็อกเก็ตทางออกที่จะจ่ายความถี่เนี่ยไปเลี้ยงที่คอมเพรสเซอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไป test กัน แล้วดูผลซิว่าบอร์ดที่ใช้ได้เนี่ยเครื่องตรวจตัวนี้มันจะแสดงผลเป็นอย่างไรนะครับสำหรับการตรวจโดยใช้เครื่องมือตัวนี้มีหลายท่านเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทดสอบอย่างอื่นได้อีกไหมว่าบอร์ดมันใช้งานได้จริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราได้ดูตามเน็ตตามโซเชียลเนี่ยเราก็อาจจะเห็นว่าบางท่านได้ทำการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการต่อหลอดไฟ หรือเป็นวิธีที่ใช้ไขควงเช็คไฟไขควงเช็คไฟ test นะครับที่จุดออกของความถี่ที่ไปขับคอมเพรสเซอร์อินเวอร์เตอร์นะครับวิธีพวกนั้นใช้ได้จริงหรือไม่ เอาไว้จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปที่แสดงถึงการตรวจสอบแบบนั้นให้ดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเพื่อบางท่านจะได้มีไอเดีย ไปต่อยอด นะครับเผื่อเราจะได้ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้เครื่องมือ ที่ราคา จริงๆราคามันก็ไม่สูงนะแต่ว่าบางท่านเนี่ยหาซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมีวิธีที่จะใช้ของใกล้ตัวนะฮะเพื่อที่จะทดสอบ สำหรับตู้ ที่ใช้คอมแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราไป ทดสอบอย่างแรกกันเลยนั่นก็คือทดสอบแผงหรือบอร์ดที่ขับ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์แบบอินเวอร์เตอร์กันนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ ที่เราทดสอบเนี่ยเป็นตู้ของฮิตาชินะฮะสองประตู รุ่นเนี่ยก็คือรุ่น อาร์ วี สามแปดศูนย์ พี แซด นะครับเป็นตู้สองประตูเดี๋ยวเรามาดูก่อนจุดที่เราจะทดสอบก็คือจุดนี้ นะฮะ จุดความถี่ที่ออกไปเลี้ยง ผมจะเรียกว่าความถี่ที่ออกไปเลี้ยงตัวมอเตอร์คอมเพรสเซอร์นะครับผมจะไม่เรียกว่าจุดแรงดันไฟ เพราะฉะนั้นเราถอดซ็อกเก็ตออกก่อน เราก็จะเห็น ตำแหน่งเขาจะเขียนไว้ว่า U V W เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ชัดๆนะครับ อพอเห็นนะครับ U V W นะครับอันนี้ U นะครับอันแรกอันนี้ V แล้วก็ W หรือ W เดี๋ยวเรามาใช้เครื่องมือทดสอบกันนะฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็เสียบหัวของเขาสักหน่อยก่อนนะฮะ เพราะว่ามันต้องใช้ปากคีบ ตามสีเลยครับนะฮะแดงเป็นแดงเขียวเป็นเขียวเหลืองเป็นเหลือง เครื่องมืออาจจะใช้ ลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ สะดวกดี จากนั้นเราก็คีบสายโดยสายสีเขียวจะอยู่ตรงกลางนะครับตามที่ คู่มือ แล้วก็วิดีโอสาธิตได้บอกไว้นะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ส่วนสองสีนั้นจะคีบอันไหนก็ได้นะครับ การใช้งานอาจจะจะลำบากเล็กน้อย แต่ก็พยายามเอา นะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ พร้อม ที่จะทดสอบแล้วนะครับ ตามคู่มือการใช้งานนะครับ ถ้าปกติเนี่ย แอล อี ดี ที่ ยู วี ดับเบิลยู เนี่ย จะติดพร้อมๆกัน นะฮะ ถ้าเกิดไม่ติดอันใดอันหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่ามันน่าจะ มีปัญหานะครับ หรือบอร์ดเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือเสียนะครับ เรามาลองดูกัน ผมเริ่มเสียบปลั๊กแล้วนะครับ รอสักพักหนึ่ง เพราะว่าตู้ฮิตาชิ รอสตาร์ทน่าจะนานสักหน่อยหนึ่ง เริ่มติดหนึ่งดวง ไฟกระพริบเลยนะครับ ถ้าจะเห็น มาด้านหลังจะมีไฟกระพริบ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมต่อสลับอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ ลองสลับจากแดงขึ้นไปข้างบน แล้วเหลืองอยู่ข้างล่างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องนี้เนี่ยใช้ทดสอบได้จริงหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า ตู้นี้เนี่ย คอมทำงานเป็นปกตินะ นะ ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมลองเสียบกับคอมดูแล้วเนี่ยปกติ แต่ว่าอยากจะเห็น อยากจะให้เห็นว่าเครื่อง test เนี่ย มันสามารถที่จะ test ได้ จริงๆนะฮะ ตอนนี้ผมก็ หวาดเสียวมาก นะครับ ไม่แน่ใจว่าขั้วไม่โดนถึงกัน เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ ลองสลับจากแดงมาเป็นเหลือง เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ติดดวงหนึ่งนะครับ แล้วก็ไฟกระพริบเหมือนเดิม นะฮะที่ด้านหลัง นะครับ ไฟ แอล อี ดี ติดกระพริบ นะ ผมเลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลองเสียบ ซ็อกเก็ตของมันเนี่ย ไปที่คอมจริงๆนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้มันฟ้องเหมือนกับว่า ไฟไปไม่ถึงคอมหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองดู คอมเดินแล้วนะครับ เราจะดูซิ นะเมื่อกี้นี้ที่เรา test ด้วยแผงเนี่ย ไฟมันไม่ขึ้นสามดวงซึ่งมันบ่งบอกว่าแผงน่าจะผิดปกติหรือเปล่าแต่อันนี้ผมไม่ได้ฟันธงนะครับว่ามันเป็นยังไงแค่มาสาธิตแล้วก็ทดสอบให้ดูนะเดี๋ยวเรามาดู แรงมากครับ ครับเพราะฉะนั้นเเราสรุปได้ว่าแผงเนี่ยไม่น่าจะเสียนะครับแต่เมื่อกี้ที่เราทดสอบจากตัวทดสอบเฟสแล้วเนี่ย มันอาจจะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่าผมต่อผิดอะไรก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมไม่ได้ฟันธง ผมไม่ได้ฟันธงนะครับว่าของเขาใช้ไม่ได้ นะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขา test เนี่ยมันใช้ได้ไฟจะติดพร้อมกันสามดวงนะฮะ มันอาจจะมีเงื่อนไขอย่างอื่นซึ่งผมไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ทดสอบนี้แล้วเนี่ยเราก็มาทดสอบ ตัวมอเตอร์โดยใช้ ตัว test คอมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวทดสอบคอม อินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งมีขายทั่วๆไปเหมือนกันนะฮะตามร้าน ผมซื้อมาตัวนี้ สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทประมาณนั้น ไม่บอกนะครับว่าซื้อที่ไหนนะครับ เพราะจริงๆมีขายทั่วๆไป คราวนี้เราก็จะทดสอบ โดยการใช้ตัว ทดสอบคอมเพรสเซอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ย ทดสอบ แทนบอร์ดนะครับเราจะไม่ใช้บอร์ดของตัวเครื่องแต่เราจะใช้ตัว test เนี่ยต่อเข้าไปนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตัว test คอมตัวนี้สามารถ test คอมได้ ทุกยี่ห้อนะครับ ที่เป็นคอมอินเวอร์เตอร์ เรามาทดสอบกัน นะครับแต่จริงๆผมเคยเอาไปทดสอบเอ่อไปซ่อมเครื่องนั่นนะครับนอกสถานที่เป็นตู้ของมิตซูบิชิ ก็ใช้งานได้ดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวนี้กัน เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ แล้วก็ ผมหรี่วอลลุ่มให้ลดลงก่อน แล้วก็ สวิตช์นะครับ ตัวเขาจะทำการคำนวณว่าจะเลือกความถี่แบบไหนให้กับคอมนะฮะ อันนี้คือตัวเร่งให้คอมทำงานช้าทำงานเร็ว นะเราสามารถปรับเร่งลดความถี่ได้นะครับ นะครับ เราสามารถเร่งนะครับเร่งได้เลยก็คือการปรับความถี่เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคนะครับก็ปรากฏว่าใช้ได้ นะฮะ